สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดู LS หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวใหม่นะครับคันนี้ อันนี้สีทำเองนะครับ สีเทาลำโบนะครับ เดี๋ยวมาชมรอบๆกันกันก่อนครับผม กลุ่มสลืมสลืออีกแล้วครับผม คันนี้ไล่น็อตทองนะครับ มาดูทรงกันก่อนครับ ลมแรงหน่อยครับวันนี้ ทรงสวยแล้วคันนี้ เนี่ยเจ้าของรถครับเจ้าของรถ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหหล่อแล้วเจ้าของรถ มาดูชุดบนครับผม นี่ปั๊มบนของอะไรครับเนี่ย
ข้างบนเป็นของบอยเลสซิ่งครับ
อืม นี่ไล่น็อตทองหมดแล้วเนี่ย
น็อตทองครับ หน้า หน้าทั้งชุดนะครับ มีทองผสมเลส
อืม บางไม้อะไรครับล่าครับเนี่ย
แคปล่าครับหุ้มแคปล่าผ้าแท้
โอ้สวยครับสวยมากเลยเนี่ย ดูดูใกล้ครับผมสวยเลย ไล่น็อตทอง แผงคอหน้าครับ
อย่างข้อหน้าเดิมครับข้างล่างเป็นของโนวา
อืม มันทำให้ต่ำลงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าของ L เนี่ยมันจะเป็นตัว V
ตัว V ครับถ้าของ L มันตัวสูงครับมันสูงต้องแปลง
อืม นี่ประกับของแล้วเนี่ย
ประกับของ ที แซด เอ็ม ครับ
นี่ประกับ
ที แซด เอ็ม แท้
ประกับ ที แซด เอ็ม แท้นะครับ ดูชุดสีสวยมากครับ โชคหน้าของแล้วเนี่ย
โช้คหน้าเดิมครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยครับ
ขอกลึงโดยช่างเอ็ม
อ๋อนี่นี่โรง
ช่างเอ็มลงกลึงกันสาครับ
นี่นี่ครับโรงงานครับ โรงกลึงหันษาครับผม
นี่ครับลงกลึงกันสานี่ครับ
ครับ
เจาะกลึงได้ทุกอย่างครับ
แล้วจานหน้าครับ
จานหน้าเดิมครับของช่างเอ็มครับเจาะให้
นี่ LS ครับ ปั๊มหน้าเดิม
เดิมครับ
ยางหน้า ของอะไรครับ
ยางหน้าเป็นของ ไอ อาร์ ซี ครับ
สองร้อยเลยครับ ขอบสีแดง สวยเลยครับ ตัดกับสีเทา เทาลำโบ โอ้สีสวยมากเลยครับเนี่ย นี่หม้อน้ำหม้อน้ำเดิมหรือไงครับเนี่ย
หม้อน้ำปีเนียมครับ
หม้อน้ำปีเนียมอืมหล่อๆแล้วหม้อน้ำปีเนียม อันนี้เสื้อลูกอะไรครับ
ลูกไซร้อยครับ ลูกเดิมไซร้อย
ลูกเดิมไซส์ร้อยเหรอครับอ๋อ ไล่น็อตทองแล้วคันนี้
เน้นเน้นใช้งานครับ
เน้นอึดเนี่ย
เน้นเน้นอึดเน้นอึด
<laughs> มันจิ้งเหลนนะอึดอ่ะ
<laughs>
อันนี้คาบูเลยครับ
คาบูเกเหลี่ยมครับ
คาบูเคเหลี่ยม อืมได้ขวานปากไหม
ขวา
ไม่
ปากเดิมยี่สิบแปด
ไม่ได้ขวานนะครับปากเดิมยี่สิบแปด ไล่น็อตทองคันนี้ อันนี้เกียร์โยงรู้ไหมของใครครับเนี่ย
เกียร์โยงเป็นของหน่วยน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ ยังไม่สลักชื่อ
อ๋อนี่งานหนุ่ยนะครับงานหนุ่ยเรสซิ่งตัวแรกเลย
นานแล้วครับ งานหนาครับตัวนี้
อันนี้อันนี้ท่อผ่ามาไหมครับ
ท่อผ่าเกียร์บางครับบางกลวย
ท่อผ่า อ๋อครับ สวยเลยครับโห นี่สวิงอาร์มหลังเดิมเหรอครับเนี่ย
สวิงอาร์มหลังยังเดิมอยู่ครับ
<laughs> มีโครงการจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
<laughs> มีมีครับ
อืม
น่าจะใส่ของตามของเจออยู่ครับ
โหหล่อเลยครับถ้าใส่ของดำของเตย นี่โช้คหลังของอะไรครับเนี่ย
โช้คหลังแดดครับ แดดทำสี
อืม มันต่ำมันต่ำกว่า L ใช่ไหม
ต่ำกว่า L ครับ
อ๋อ อันนี้อันนี้มันทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อตัวไหนครับ ตัวนี้ช่างเอ็มจัดให้ครับ
อ๋อสล็อตเหรอครับเนี่ย
สล็อตครับ ช่างเอ็มสล็อตให้ครับ
อ๋อรูนี่ก็สล็อตใช่ไหมเนี่ย
ดูนี่ครับ
<laughs> น็อตหลุด
น็อตหลุดน็อตหลุด
<laughs> โอ้นี่ครับโห มาดูเลยครับนี่โอ้โห ดุมหลังของอะไรครับเนี่ย
ดุมหลังของแดดครับ แดดดำ
อ๋อ
จอโดยช่างเอ็มครับ
นี่ทำกันเองเลยครับเนี่ย
ทำเองครับ
โอ้สวยมากครับ นี่ขอบหลังสิบเจ็ดนะครับ สองร้อยเหมือนกันยัง
สองร้อยเหมือนกันครับ ไอ อาร์ ซี
อืม นะครับโหสีสวยๆมากนะสีเทาลำโบนะครับ นี่เบาะเบาะของใครครับ
ของครับ
อืม เบาะของกัต เนี่ย นี่โซ่
อ่าโซ่ ดี ไอ ดี ครับ
โซ่ดีดี สี่สองศูนย์ใช่ไหมครับ
ครับสี่สองศูนย์
สเตอร์หลัง
สเตอร์หลังยี่สิบเก้าครับ
สเตอร์หลังยี่สิบเก้าสเตอร์หน้า
สเตอร์หน้าสิบสี่
สเตอร์หน้าสิบสี่นะครับ อันนี้เกียร์โยงครับตัวแรกของหนุ่ยเรสซิ่งนะครับ เนี่ยขาตั้งล็อกสวยมากขาตั้งนะ
ขาตั้งนี่ปรับได้ครับ ปรับระดับได้ครับ
<laughs> อันนี้ปรับ
ปรับระดับได้
ปรับ
ปรับสูงต่ำได้ครับ
อ๋อ ปรับสูงต่ำได้อะ อันนี้ออโต้ลุกอุดแล้วเหรอครับเนี่ย
พูดแล้วครับ
อ๋อผสมถังเอาเหรอครับเนี่ย
สมถังครับ
อ๋อ อันนี้ครับล่าเหมือนกันนะครับ
นี่แคปล่าเหมือนกันครับผ้าแท้ครับ
นี่ว่าทำเดียวทำชุดเดียวกับบังไม้เลยใช่ไหม
อ่าทำคนละรอบครับ
อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่บังไม้ขอบกรอบไม้
กรอบใหม่
เออ โอ้สวยครับเนียนๆดูสีโครงครับ ดูสีโครงครับสวยๆเลยครับ ไล่แล้วโอ้โหดู อันนี้มือคลัตช์ของครับเนี่ย
มือครับของโซนิกครับ
มือคลัตช์โซนิก โอ้สวยมากเลยครับ ดูหน้าครับ ดุมหน้าของ L
ดุมหน้าของ L ครับ
อันนี้บูทนะครับ อ๋อน้ำบินเนียม สายหม้อน้ำสวยมากเลยครับ ดูทรงก่อน อ่าสีสวยยังเลยครับ
สีช่างเอสครับ
สีช่างเอสคัลเลอร์
เอสคัลเลอร์
สีไม่เหมือนใครครับสีคันนี้โอ้โหสวยมากเลย เดี๋ยวทรงครับทรง สวยเลยครับผม เจ้าของรถหล่อครับ หล่อมากเลย อ่า วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใต้ฝุ่น เรสซิ่งไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ